หลายคนทีเดียวมาด้วยการซื้อตำแหน่ง ซึ่งสังคมไทยไม่ควรจะเป็นเช่นนั้น ถ้าเราปล่อยให้มีการซื้อตำแหน่งต่อไปได้เรื่อยๆ คนเข้ามาก็จะต้องมาเอาทุนคืน แล้วก็จะไปสร้างวัฒนธรรมที่ไม่ดีให้เกิดขึ้นกับองค์กรนั้นๆ แล้วคนทั้งหมดในองค์กรก็จะเดินไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมด
ถือศีลนะครับที่ดีเนี่ย จริงๆศีลห้าง่ายๆ basic มากเลยนะครับ
ค่ะ
แค่เอาเรื่องนี้ให้กลับไปอยู่ใน principle หลักให้มากยิ่งขึ้นให้คนตระหนักมากยิ่งขึ้น นะครับเรื่องคอร์รัปชันเนี่ยมันจะค่อยๆดีขึ้นเอง
มีมาตรการมีนโยบายอะไรออกมาที่ต่างประเทศเอามาปรับใช้ตลาดหลักทรัพย์มาปรับใช้
ค่ะ
เราเข้าร่วมเราทำเรารับมาปรับใช้ในบริษัท
ค่ะ
นะครับแล้วก็เดินต่อไปเรื่อยๆอย่าไปท้อ
อืม
วันหนึ่งตัวเลขมันจะดีขึ้นเองฮะ
ตัวบริษัทเองตั้งแต่ขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ต้องชัดเจนว่าเราจะไม่จ่ายเงินแบบนี้
ค่ะ
ซึ่งถ้าตรงนี้เราทำได้นะคะประเทศไทยทำได้ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นสร้างความเชื่อมั่นให้กับประเทศได้อีกมาก ในการที่จะดึงการลงทุนเพิ่มเติมอะไรอีกมาก และที่สำคัญคือมันจะลดต้นทุนของประเทศลงนะคะ
Spotlight Anti Corruption เดินทางมาถึง EP ที่ 7 แล้วค่ะ แขกรับเชิญที่เราเดินทางไปพูดคุยล้วนแล้วแต่เป็นผู้บริหารองค์กรธุรกิจขนาดใหญ่ในประเทศไทยค่ะ และให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาคอร์รัปชันในประเทศไทยให้ลดน้อยลงไปทั้งสิ้นนะคะ และยังมีความหวังตรงกันด้วยว่าวันหนึ่งประเทศไทยจะสามารถพัฒนาไปได้ไกลกว่านี้แน่นอน หากคอร์รัปชันหมดไปค่ะ แม้ว่าจะไม่ใช่เรื่องง่ายและทำสำเร็จได้รวดเร็ว แต่รายการของเราวันนี้จะรวบรวมเอาข้อเสนอแนะทางออกของปัญหาคอร์รัปชันจากบรรดาผู้บริหารองค์กรธุรกิจเอกชนยักษ์ใหญ่ได้แก่ ดร.วรภัทร โตธนเกษม ประธานกรรมการบริษัทโมชิโมชิรีเทลคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน คุณประสิทธิ์บุญดวงประเสริฐ ประธานคณะผู้บริหารบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน หรือ CPF คุณจรีพรจารุกรสกุล ประธานคณะกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่ม บริษัท WHA Corporation จำกัดมหาชน และดร.กิรณะ ลิมปพยอม ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทบ้านปูพาวเวอร์จำกัดมหาชนค่ะ เราไปเริ่มกันที่ท่านแรกเลยนะคะ ดร.วรภัทร โตธนเกษม จากโมชิโมชิรีเทลคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนค่ะ ถ้าให้ดร.พูดถึงทางออกของคอร์รัปชันของประเทศไทย สั้นๆ ตรงนี้สัก 2-3 นาที ดร.อยากจะสรุปว่ายังไงบ้างคะว่าทางออกของคอร์รัปชันคืออะไร
ครับถ้าในระยะยาวหน่อยๆยาวหน่อยนะครับผมก็คิดว่าเริ่มที่บ้านคือคุณพ่อคุณแม่ต้องอบรมสั่งสอนและทำให้ลูกดูเป็นตัวอย่างลูกเหล่านี้เมื่อเติบโตขึ้นมาเห็นว่าสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกและควรทำเป็นอย่างไรเนี่ย
ค่ะ
เขาก็จะทำสิ่งนั้นบ้านเมืองเราอีก20ปีข้างหน้าก็คงจะดีขึ้นในเรื่องคอร์รัปชันแต่ถ้าพูดถึงระยะใกล้ๆ1ปี3ปีข้างหน้าเนี่ยเพราะเรารอ20ปีไม่ได้นะผมคิดว่ามันมีทางออกหลายทางแต่ทางที่ผมอยากจะนำเสนอก็คือว่าทำอย่างไรคนที่มีโอกาสจะเรียกร้องผลประโยชน์ในเชิงคอร์รัปชันจะไม่ทำสิ่งนั้นคนคนนี้ก็คือคนที่อยู่ในตำแหน่งและอำนาจที่ทำได้ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเรามักจะมาหลายคนทีเดียวมาด้วยการซื้อตำแหน่ง ซึ่งสังคมไทยไม่ควรจะเป็นเช่นนั้น ถ้าเราปล่อยให้มีการซื้อตำแหน่งต่อไปได้เรื่อยๆ คนเข้ามาก็จะต้องมาเอาทุนคืน แล้วก็จะไปสร้างวัฒนธรรมที่ไม่ดีให้เกิดขึ้นกับองค์กรนั้นๆ
อือฮึ อือฮึ
แล้วคนทั้งหมดในองค์กรก็จะเดินไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชน
ค่ะ
ครับ ผมว่าตรงนี้เนี่ยคือจุดที่ผมอยากจะฝากไว้ครับ
อืม
ครับ คนเก่งและคนดีเอาเข้ามาให้ได้ในระบบ
แต่ถ้าจะเริ่มเพื่อที่จะทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นดร.วรภัทรคิดว่ามันควรจะแก้ด้วยตรงไหนก่อนจุดไหนก่อนถึงจะมีโอกาสที่จะได้เห็นทางออกอะค่ะ
ครับ ผมคิดว่าความหลากหลายในการแก้เนี่ยผมขอโฟกัสอยู่ที่จุดเดียวเลยครับ
อืม
ถ้าแก้ตรงนี้ได้ในความรู้สึกผมนะมันพอจะทำอะไรได้บ้าง
ค่ะ
คือ การเข้าสู่ตำแหน่งของคนที่จะสู่ตำแหน่งที่มีอำนาจนะครับ
อื
ทำอย่างไรจะให้คนเหล่านั้นเนี่ยเข้าสู่ตำแหน่งเป็นคนที่มีความเป็นคนเก่งและเป็นคนดี
ม ค่ะ
ก็กลับไปสู่จุดที่ผมบอกว่าต้องมีคนที่สามารถมีอำนาจและสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้
ค่ะ
นะฮะสักเรื่องใดเรื่องหนึ่ง
อืม
แต่ก็ยังมีความหวังนะครับผมว่าตราบเท่าที่เรายังอยู่ในสังคมเราต้องไม่ท้อแท้ครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็หวังว่าจะมีใครสักคนสองคนนะฮะ5 คน 10 คนที่ขึ้นมาทำจากหน่วยยูนิตของเขานะครับ
ค่ะ
ไม่ต้องเริ่มใหญ่คิดใหญ่โตทั้งประเทศมันใหญ่เกินกว่าที่เราจะทำได้
อืม ค่ะ
อย่างผมก็ถ้าผมทำคนในองค์กรของผมที่เนี่ยให้ดีขึ้นได้มีคุณธรรมจริยธรรม
ค่ะ ค่ะ
ผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ค่อยๆเสริมสิ่งที่เป็นบวกให้กับสังคม
อืม
นะผมว่าทำได้
ค่ะ ค่ะ
ส่วนคนที่จะมีอำนาจมากๆนะฮะทำอะไรได้ก็ต้องคงต้องไปเป็นนักการเมืองเป็นข้าราชการระดับสูงมากๆไม่มีแผลและกล้าทำ
อืม อืม
ตรงนั้นนี่ก็ต้องฝากคุณอ๋อยช่วยหาให้ผมทีหนึ่งนะครับ
<laughs> นะคะแต่ก็ถือว่าเอาละก็ยังเป็นสัญญาณที่ดีก็คือว่าทำดีกว่าไม่ทำแต่ว่าก็อยากจะให้ทำกันอย่างจริงจังจริงใจ
ครับ ครับ
ในการร่วมมือกัน
เราขอได้และหวังได้
ค่ะ
นะครับแต่ว่ามันก็มี ประเทศบางประเทศที่เขาทำแล้วได้ผล
อืม
อย่างระยะหลังๆเราจะเห็นว่าอินโดนีเซียก็ทำได้ผลดีขึ้นมาเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะอันนี้เราก็ต้องอาจจะต้องไปดูรูปแบบว่าเป็นยังไง
ผู้นำหรือ leader เป็นกุญแจสำคัญที่ดร.วรภัทรมองว่าสามารถนำพาประเทศไทยให้ลดคอร์รัปชันลงได้ซึ่งก็สอดคล้องกับคุณประสิทธิ์บุญดวงประเสริฐ CEO ของ CPF เช่นเดียวกัน เรามองเห็นปัญหาเรื่องคอร์รัปชันเนี่ย
ครับ
คุณประสิทธิ์มีมุมมองยังไงบ้างเพราะว่าเราทำธุรกิจมาหลายที่
ครับ
นะคะสถานการณ์โดยรวมถ้ามองในบ้านเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆผมคิดว่าเรื่องคอร์รัปชันเนี่ยมันไปสัมพันธ์กับเรื่องประสิทธิภาพ
ค่ะ
พอมีคอร์รัปชันเนี่ยประสิทธิภาพมันจะ drop เพราะโอ้โหมันต้องเป็นกลายเป็นเรื่องที่จะเป็นเรื่อง
อืม
standard process มันกลายเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องคน
คือแทนที่สมมุติถ้าเราเป็นนักธุรกิจเราเข้าไปลงทุนทุกอย่างโปร่งใสมันทำได้อย่างรวดเร็ว
ครับ กระบวนการก็จะเร็ว
อา
นะครับแต่พอมีเรื่องอย่างเงี้ยกลายเป็นทั้งนี้ know what to do กลายเป็น
ค่ะ
know who to talk with อย่างเงี้ยมันยากมากนะครับมันก็ทำให้งานเนี่ยยากขึ้นไม่ว่าจะเป็นในต่างประเทศหรือในประเทศก็ตามแต่
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะ
นะครับผมคิดว่าอันนี้ยากเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดประเทศไหนเนี่ยทำได้ดี
ค่ะ ค่ะ
เราอยากจะเห็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากที่สุดตัวอย่างหนึ่งก็คือประเทศจีน
อืม
นะครับประเทศจีนเนี่ยมีการบริหารการจัดการคอร์รัปชันค่อนข้าง ปรับปรุงได้ดีขึ้นเร็วมาก
ค่ะ
พอปรับปรุงได้เร็วปุ๊บประสิทธิภาพมันมาทันทีเห็นว่าประเทศจีนตอนนี้โอ้โหมาแรงอยู่
อืม อืม
ในช่วงระยะเวลาที่ สั้นมากนะครับ
ค่ะ
40 ปีเนี่ย
ค่ะ
50 ปีเนี่ย
แปลว่าเอาจริงเอาจัง
เอาจริงเอาจังแต่ว่าไม่ใช่
อืม
factor เรื่องคอร์รัปชันอย่างเดียวนะครับก็เป็น
ค่ะ
factor ที่เขาสนับสนุน
อืม
เรื่อง education เรื่องการให้องค์ความรู้ต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องการสนับสนุนทางด้าน เด็กให้ไปเรียนเรื่อง STEM มากขึ้นเรื่องวิทยาศาสตร์มากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
พยายามให้ประเทศตัวเองวิ่งไปสู่ scientific based education มากยิ่งขึ้น
อืม อืม
อันนั้นจีนก็ประสบความสำเร็จอย่างยิ่ง
อือฮึ
นะครับรวมไปถึงเรื่องคอร์รัปชันด้วย
ค่ะ
รวมกันทั้งหมด
อา คิดว่าอะไรคือหัวใจของการแก้ปัญหาคอร์รัปชันคุณประสิทธิ์คิดว่าอะไรสำคัญที่สุดถ้าจัดการเรื่องนี้ได้เนี่ยโอ้โฮรับรองได้ว่าสถานการณ์คอร์รัปชันจะดีขึ้นนะคะหรือว่ามันจะลดลงไปเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ ครับก็แน่นอนครับเรื่องการจัดการทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ที่ leader อยู่ที่การสร้างต้นแบบที่ดี
อืม ค่ะ
นะครับการสร้าง process นะแล้วก็การมีการแน่นอนครับมีการ ตรวจวัดตรวจเช็คนะครับแต่เช็คยังไงเนี่ยไล่จับมันไม่ทันหรอกผมคิดว่ามันต้องไปสร้าง principle
อืม
คือการไล่จับเนี่ย ยังไงคุณก็ทำได้ระดับหนึ่ง
ค่ะ
นะครับแต่การสร้าง principle ที่ถูกต้อง
อืม
นะครับอาจจะต้องไปใช้ทางพุทธเพิ่มขึ้นคือทำการทำงานปฏิบัติตนอยู่ภายใต้ศีลธรรมจรรยาบรรณที่ดี
ค่ะ
ถือศีลนะครับที่ดีเนี่ย
<chuckles>
จริงๆศีลห้าง่ายๆ basic ห้าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แค่เอาเรื่องนี้ให้กลับไปอยู่ใน principle หลักให้มากยิ่งขึ้นให้คนตระหนักมากยิ่งขึ้น
อืม
นะครับเรื่องคอร์รัปชันเนี่ยมันจะค่อยๆดีขึ้นเอง
อืม
นะครับแต่แน่นอนครับทำได้
อืม
เรื่องนี้
แน่นอนค่ะว่าผู้นำทุกองค์กรทั้งภาครัฐเอกชนหรือหน่วยย่อยๆในชุมชนในครอบครัวคงต้องเป็นแบบอย่างที่ดีซึ่งความตระหนักรู้ในการไม่คอร์รัปชันเป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลาในการให้ทุกๆคนตื่นตัวอย่างต่อเนื่อง คิดว่าถ้าจะแก้เรื่องนี้แล้วก็เห็นสถานการณ์ที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนเนี่ยทางออกมันอยู่ตรงไหนคะ
เออ ไม่มีทางลัด ตอบสั้นๆว่าไม่มีทางลัด
ค่ะ
มันก็จะคล้ายๆกับ เรื่องคล้ายๆเรื่องลดน้ำหนักหลายๆคนบอกว่าโหไปออกกำลังกายงดอาหาร2เดือน3เดือนตัวเลขไม่ดีขึ้นเลย
ค่ะ
น้ำหนักขึ้นด้วยซ้ำ
ค่ะ
แต่คุณก็ต้องทำต่อไป นะครับคือผมมองว่า วินัยในระยะยาวเท่านั้นที่จะสร้างความตระหนักให้กับคือ ผู้ที่เป็นคนที่เป็นผู้บริหาร
อือฮึ
นะครับทั้งภาคเอกชนแล้วก็ภาครัฐในปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องยืนยันในการเข้าร่วม นโยบายมาตรการต่างๆที่ต่อต้านคอร์รัปชัน
อืม
ยืนยันที่จะทำตัวเป็น role model เป็นตัวอย่างให้กับคนรุ่นต่อๆไป
อือฮึ อืม ค่ะ
เพื่อให้คนรุ่นต่อๆไปเห็นว่า มันเป็นเรื่องจริงเรื่องสำคัญและเรื่องที่จะสร้างความสามารถในการแข่งขันของประเทศของบริษัทอย่างแท้จริง
ค่ะ
นะครับ โอเคทำไปสัก3เดือน6เดือนไม่เห็นผลเลยเฮ้ยทำไมเราไม่ได้อันนั้นถ้าเราทำเราจะอาจจะได้อันนั้นอันนี้แต่ผมว่ามันไม่มีทางลัด
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
เหมือนเรื่องลดน้ำหนักนะก็คือต้องทำต่อไปต้องมีวินัยต่อไป
อืม
และผมเชื่อว่ามันเป็นช่วง transition มันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่าน
อือฮึ
เมื่อตอนหลายสิบปีที่แล้วตอนที่หลายประเทศในโลกนี้อย่างที่ฮ่องกงหรือที่ไหนเนี่ยปราบคอร์รัปชันอย่างจริงจังเนี่ย
อืม
หรือแม้กระทั่งประเทศจีนนะครับ
ค่ะ
ในช่วงแรกๆนะครับก็อาจจะมี เหมือนฝุ่นตลบนะฮะ
อืม
ยังมีความพยายามในการที่จะ ทำหรือไม่ทำอะไร
ค่ะ
ยังมีความพยายามยังมีความคิดหรือว่าสไตล์เก่าๆอยู่อย่างเงี้ยฮะแต่ผมว่ามันมีแต่เรื่องวินัยที่จะทำอย่างต่อเนื่อง
อืม อืม
แล้วก็เดินไปข้างหน้าอย่างเดียวเท่านั้นที่จะทำให้เราได้ดีขึ้นได้
ค่ะอา ค่ะคือทำไปอย่าหยุดทำไปเรื่อยๆ
ครับ ทำไปเรื่อยๆอย่าไปท้อ
ตามระบบ <chuckles>
อย่าไปท้อ
อา
มีมาตรการมีนโยบายอะไรออกมาที่ต่างประเทศเอามาปรับใช้ตลาดหลักทรัพย์มาปรับใช้
ค่ะ
เราเข้าร่วมเราทำเรารับมาปรับใช้ในบริษัท
ค่ะ
นะครับแล้วก็เดินต่อไปเรื่อยๆอย่าไปท้อ
อืมอืม
วันหนึ่งตัวเลขมันจะดีขึ้นเอง
อืมค่ะ
ครับ
ในฝั่งของภาคธุรกิจขนาดใหญ่เนี่ยค่ะ ตื่นตัวเรื่องนี้แค่ไหนอะคะ
โอ้มากมากครับอย่างที่เรียนก็คือว่าพอธุรกิจขนาดใหญ่เนี่ยก็มักจะเป็นบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
อา ค่ะ
ครับอันนี้ก็มักจะนะฮะส่วนใหญ่
อืมอืม
ซึ่งเป็นที่ที่มีกรอบเรื่องของการต่อต้านคอร์รัปชันเนี่ยอย่างชัดเจนและดีและเป็นรูปธรรมมาก
ค่ะ
แล้วเราก็ปฏิบัติตาม
อืม
มันกลับมาเรื่องที่ว่า
ค่ะ
การเอาไปใช้
ปิดท้ายกันที่แขกรับเชิญหญิงแกร่งจาก WHA นะคะ คุณจรีพรจารุกรสกุล ที่มองว่าการเริ่มให้ความสำคัญในระดับเล็ก จะสามารถขยายความสำเร็จของการไม่คอร์รัปชันไปสู่ระดับประเทศได้ค่ะ เวลาที่นักลงทุนต่างชาติที่คุณจูนสัมผัสกับแบรนด์ยักษ์ใหญ่ของโลกมากมาย เขาให้ความสำคัญหรือว่าเขามองประเด็นเรื่องของธรรมาภิบาลของแต่ละประเทศที่เขาจะตัดสินใจมาลงทุนเนี่ยมากน้อยแค่ไหน
WHA เองเนี่ยลูกค้าเรามากกว่า 85% เนี่ยเป็นต่างชาติ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาสนใจเรื่องนี้อยู่แล้วนะคะยิ่งทางด้านตัวยิ่งตัวบริษัทเองเนี่ยทำอะไรให้มันเขาเรียกว่าให้เขาสงสัยไม่ได้นี่คือความเชื่อใจกันระดับโลกละใช่ไหมคะโดยเฉพาะกลุ่มลูกค้าอะไรที่กลุ่มอเมริกาหรือกลุ่มอะไรเนี่ยเราต้องมีการเขียนเลยนะคะว่าเราเองจะต้องไม่มีการจ่ายเรื่องอะไรต่างๆเรื่องคอร์รัปชันต้องจ่ายให้อะไรไม่ได้เลยอย่างเงี้ยต้องเขียนกันแบบนี้
ค่ะ อืมค่ะ อะฮะต้องเซ็นสัญญากันก่อนจะตัดสินใจ
คือเขาจะเขียนให้เราเหมือนกับให้เราเขียนเลยว่าเรารับรองว่าเราจะไม่มีเรื่องแบบนี้ไม่จ่ายเงินคอร์รัปชันไม่จ่ายเงินแบบนี้อะไรอย่างนี้ขึ้นมาค่ะ
อืม ค่ะอืมแปลว่ามันเป็นเรื่องที่เขาให้ความสำคัญมากๆเพราะมันเป็นต้นทุน
ค่ะ มันเป็นต้นทุนของในการดำเนินธุรกิจนะคะตรงนี้ขึ้นมา แล้วถ้าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาไม่ว่าในระดับ
ค่ะ
corporate เองในระดับบริษัทเองถ้า governance มันไม่ดีนะบริษัทมันก็ไปยากอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
งั้นเราต้องเริ่มจากในบ้านเราเองก่อนบริษัทเราต้องได้ governance ที่ดีมากในเรื่องนี้ขึ้นมา CG ของเราก็ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
5 ดาว
อ่า
นะคะในเรื่องนี้ follow listed ด้วยอะไรด้วยเราได้
ค่ะ
5 ดาว เราเน้นเรื่องนี้ค่อนข้างจะมากเลยนะคะสุดท้ายมันก็เข้าสู่ระดับทางด้านตัวประเทศสู่
ค่ะ อืม
regional ต่างๆขึ้นมานะคะ
ค่ะเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่า WHA ทำอะไรบ้างที่เราบอกว่าเราได้ 5 ดาวเลยนะในเรื่อง Good Governance นะคะ
โอ้มันมีหลายอย่างตั้งแต่องค์ประกอบของบอร์ดเองเขาเรียกความอะไรนะฮะความคละกันของบอร์ดความหลากหลายของบอร์ดเองการที่เรามี
อ่า ค่ะ
policy ต่างๆตรวจสอบยังไงที่ไม่ให้เกิดการอะไรทางด้านตัว
อืม
corruption ขึ้นในระบบหรือต่างๆมันต้องโปร่งใสหมดค่ะแล้วก็มีแต่เรื่องชุมชนด้วยเราดูแลทั้งเรื่องชุมชนยังไงอะไรยังไงคือเป็น
ค่ะ ค่ะ อืม
governance ว่าไอ้การ governance มันไม่ใช่แค่องค์กรเราหมายถึงว่าต่อคนอื่นทุก stakeholder ด้วยในเรื่องแบบนี้คือมันต้องโปร่งใสหมดนะคะ
ทั้งหมดเลย ค่ะ ค่ะค่ะ เราได้เข้าไปมีส่วนร่วมกับนอกองค์กรด้วยไหมคะคุณจูนคะในเรื่องนี้
เราเป็นสมาชิกขององค์กรการต่อต้านคอร์รัปชันเลยค่ะทางด้านตัว
ค่ะ
CAC นะคะเราเป็นสมาชิกมาหลายปีแล้วค่ะในเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะถ้ามุมมองของเราที่เราคิดว่าอะไรคือทางออกของการลดหรือการแก้ปัญหาคอร์รัปชันในประเทศไทยอยากให้ดีขึ้นอยากให้เศรษฐกิจพัฒนาต้องทำอะไรบ้างค่ะ
สิ่งแรกคือ1ตัวบริษัทเองตั้งแต่ขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ต้องชัดเจนว่าเราจะไม่จ่ายเงินแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
2 ภาครัฐเองนะคะภาครัฐรัฐบาลข้าราชการเองต่างๆต้องมีความชัดเจนนะคะว่าไอ้ตรงนี้จะไม่เกิดขึ้นมีการตรวจสอบกันยังไงได้บ้าง
ค่ะ
ซึ่งถ้าตรงนี้เราทำได้นะคะประเทศไทยทำได้ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นสร้างความเชื่อมั่นให้กับประเทศได้อีกมากในการที่จะดึงการลงทุนเพิ่มเติมอะไรอีกมากและที่สำคัญคือมันจะลดต้นทุนของประเทศลงนะคะ
ความน่าสนใจก็จะมีมากยิ่งขึ้น
ความน่าสนใจก็จะมาด้วยค่ะ
ค่ะค่ะ
เงินก้อนเดียวกันแต่ทำอะไรได้มากขึ้น
และนี่คือเสียงสะท้อนที่เข้มแข็งจากผู้นำทั้ง 4 องค์กรใหญ่ระดับประเทศที่เป็นแขกรับเชิญในรายการ Spotlight Anti Corruption น่าจะเป็นพลังส่งไปถึงทุกคนให้ร่วมกันไม่คอร์รัปชัน เริ่มวันนี้เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทยค่ะ
Amarin Tiwi.